สร้างรถไฟฟ้าสายสีส้ม ปิด 24 ชั่วโมง
ค่ะ 3 ปี
นาน 3 ปี เพราะฉะนั้นเรื่องของรถติดเดี๋ยววันจันทร์รู้เรื่องแน่ๆแต่พาไปดูบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เริ่มปิดสะพานกันหน่อยครับ
ค่ะ
นี่แหละครับก็จะเป็นรถคัน3คันสุดท้ายเมื่อกี้ไปแล้ว
อืม
ที่ได้มีโอกาสใช้สะพานข้ามแยกราชเทวี
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที 30 เมษายน 2571 เป็นวันศุกร์ที่ 30 เมษายนนะครับแล้วเดี๋ยวข่าวเช้าวันเสาร์ 1 พฤษภาคม 2571
ไปถึงตอนนั้นเลยเหรอ
จะมา
ค่ะ
รายงานบรรยากาศ
โอเค
การเปิดสะพานให้นะครับแต่นี่ก็คือตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่ง ของเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มเนี่ยช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยก็จะต้องสร้างผ่านตรงนี้พอดีนะครับก็ถือว่าจริงๆประกาศล่วงหน้าอยู่แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ใครที่ใช้เส้นทางตรงนี้ในการ ไปทำงานหรือว่ามีบ้านมีคอนโดอยู่แถวนี้อาจจะต้องวางแผนการเดินทางสักนิดหนึ่งช่วงแรกๆอาจจะแบบเอ๊ะเอายังไงดีคุณจะต้องเผื่อเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวอยู่ไปอยู่มาคุณจะเริ่มปรับตัวได้ <laughs> แล้วกะเวลาแม่นนะครับ
เออ ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่ปิดสะพานไปแล้วเนี่ยผู้ใช้เส้นทางสามารถสัญจรได้เฉพาะทางราบบนถนนเพชรบุรีฝั่งขาเข้าและขาออกฝั่งละ2ช่องจราจรก็คือฝั่งละ2เลนเท่านั้นนะครับแล้วก็พื้นที่บริเวณสะพานข้ามแยกราชเทวีเนี่ยก็จะมีการเปิดการจราจรฝั่งขาเข้าขาออกเหลืออย่างละ2เลนเฉพาะช่วงทางขึ้นสะพานข้ามแยกราชเทวีที่มีการก่อสร้างส่วนพื้นที่อื่นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับก็คือว่า อ๋อพื้นไอทางขึ้นเนี่ยปิดแต่พื้นที่อื่นเปิดตามปกตินะครับเอาเฉพาะสะพานไม่ได้ทุบสะพานนะใช่ไหมไม่ได้ทุบสะพานเนาะแค่ปิดสะพานเท่านั้นนะครับ
อืมค่ะ อา แต่มันก็บีบเลนไงประเด็นน่ะมันติด
ถูกไหมแทนที่จะได้ขึ้นสะพาน
ยังไงก็ติด
มันจะกลายเป็นคอขวด ใช่ไหมคนก็จะแบบอ้าวนี่วิ่งมา4ดีๆเหลือ2อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผมว่าไปศึกษาเรื่องของเส้นทางเลี่ยงแล้วกันนะครับทีนี้ไปดูบรรยากาศเมื่อเช้าหน่อยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็
เช้าวันเสาร์อะเป็นยังไงอะ
เอ๊ะก็ยังมืดอยู่นะ
<chuckles> ตั้งแต่เช้ามืดไง
คือถ้าไปเก็บบรรยากาศเช้ามืดแต่รถไม่ติดหรอก
ค่ะ
<laughs> ถ้ามันสายหน่อยเริ่มมีคนเดินทางอย่างเงี้ย
เออเนี่ยๆๆค่ะ
ภาพมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าไปดูบรรยากาศตอนเช้ามืดไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับไปถามผู้ประกอบการร้านค้าแถวนี้กังวลเรื่องอะไรไหมครับกังวลนี่กังวลเรื่องฝุ่นกังวลเรื่องการจราจรที่น่าจะติดขัดและถ้าเกิดว่ามันมีร้านอาหารเนี่ยลูกค้าไม่อยากมาเปล่า
โอ้รถติดใช่ไหมล่ะ
รถมันติดใช่ไหมครับลองฟังเสียงสะท้อนหน่อยครับ
ผลกระทบก็เยอะครับ หลักๆเลยก็คือฝุ่นที่สองก็คือรถติดครับ ลูกค้าอาจจะสัญจรมายาก อาจจะนิดนึงยากนิดนึงแล้วก็ ฝุ่นควันจากรถก็เยอะเสียงรถอีกก็อยากจะฝากบอกว่าก็ สู้ๆแล้วกันครับช่วยทำให้เสร็จเร็วๆ
อ่ะ
อันนี้บอกตัวเองด้วย
และบอก
สู้ๆแล้วกัน
คนแถวนี้และคนใช้ทาง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอดทน3 ปีแล้วหลังจากนี้ชีวิตจะดีขึ้น
แป๊บเดียว
ใช่ไหมเพราะว่า
หลับตาลืมตาปุ๊บ3 ปี
สุดท้าย <laughs> พอรถไฟฟ้ามันเสร็จอ่ะก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับ
สะดวก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจวันนิวส์